ที่พักใจ บทที่10แค่พี่ชาย ภวัตรู้สึกหงุดหงิดที่เตชินีทำตัวเหมือนนกรู้ ไม่ยอมนำปิ่นโตมาให้เขาด้วยตัวเอง แต่กลับส่งหลานชายมาแทน ทำให้เขาต้องอยู่กับวราลีตามลำพัง2 ต่อ 2 1 วันเต็ม ตกเย็นเขาคิดว่าหล่อนจะมา แต่หญิงสาวก็ส่งหลานมาตามเคย ทำไมต้อยติ่งไม่มาเองล่ะ เขาตัดสินใจเอ่ยถามอย่างอดรนทนไม่ได้ เด็กชายอายุอานามราวๆ 12-13 ปี ตัดผมสั้นเกรียน หันมาตอบเขาขณะคร่อมรถจักรยาน น้าต้อยติ่งทำความสะอาดห้องน้าโตครับ น้าโตจะกลับมา เลยเตรียมตัวต้อนรับยกใหญ่เลยครับ โตไหน ตัวโต หรือหัวโตกันแน่วะ ครุ่นคิดพลางขมวดคิ้ว แต่เขาไม่ทันได้เอ่ยถาม เจ้าหนูหัวเกรียนก็ปั่นจักรยานออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ชายหนุ่มได้แต่ถอนหายใจยาว พลางเขวี้ยงสายตามองตามอย่างหงุดหงิดนิดหนึ่ง เด็กบ้าเอ้ย จะรีบไปไหนของมันนะ เสียงบ่นอุบ ทำให้คนที่ก้าวออกมาจากในบ้านเลิกคิ้วขึ้น มองตามทันท้ายรถจักรยานของเด็กชายคนเมื่อเช้า เด็กส่งปิ่นโตเหรอคะพี่วัด ภวัตหันไปมองคนถาม พยักหน้าสองครั้ง ใช่ มาแล้วไปแล้ว เขาหมุนตัวกลับเข้าบ้าน แต่กลับถูกหญิงสาวยื้อแย่งปิ่นโตพร้อมกับยิ้มหวาน ลีเอาไปถ่ายใส่ถ้วยเองค่ะ หญิงสาวแย่งเอาไปโดยไม่รอให้อีกฝ่ายปฏิเสธ ทำให้ภวัตถอนหายใจเฮือก แล้วเดินเข้าไปที่ห้องนั่งเล่น เขานั่งลงหน้าจอแล็ปท็อป จ้องนิ่งอย่างไม่มีสมาธิ ในใจพึมพำถึงคนที่เขาไม่รู้จัก โต โตไหนวะ วราลีมองอาหารในถ้วย หญิงสาวหันไปทางอดีตสามี แล้วเม้มปากอย่างขัดใจ อาหารบ้านๆไม่ค่อยถูกปากหล่อนเท่าไรนัก นึกอยากย่างปลาแซลมอน หรือเปลี่ยนเป็นสลัดผักเหลือเกิน จึงเกิดไอเดียขึ้น พรุ่งนี้เราออกไปข้างนอกกันนะคะพี่วัด ลีอยากซื้อปลาแซลมอนแล้วก็ผักสดนะคะ เสียงหวานๆพร้อมกับอาหารเย็นที่วางลงบนโต๊ะตรงหน้า ทำให้คนที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับชื่อของใครคนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมองเจ้าของเสียง จะซื้อทำไม ผมผูกปิ่นโตทุกวันแล้ว เขาตอบ สีหน้าเรียบเฉย ทำให้คนที่ก้าวเข้ามานั่งข้างๆถอนหายใจยาว ดวงตาคู่งามหลุบมองอาหารพื้นๆตรงหน้าแล้วบอก ลีแค่อยากลงมือทำอาหารให้พี่วัดกินก็เท่านั้น ไม่ต้องหรอก แค่นี้ก็กินกันแทบไม่หมดอยู่แล้ว เขาตอบอดีตภรรยา พลางนึกถึงวันที่ได้มีโอกาสไปรับประทานอาหารที่บ้านของเตชินี หญิงสาวรูปร่างตุ้ยนุ้ยรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ทุกคนดูมีความสุข เพราะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แม้อาหารมื้อนั้นจะเป็นอาหารง่ายๆแสนธรรมดา แต่กลับทำให้เขารับประทานอาหารได้มากกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา เพราะแค่มองหล่อนกิน ก็ทำให้เขานึกอร่อยตามไปโดยอัตโนมัติ รอยยิ้มจางๆของชายหนุ่ม ทำให้คนที่กำลังพูดถึงรายการอาหารที่อยากจะทำต้องขมวดคิ้วนิ่วหน้า เขายิ้มอะไร บางทีเขาอาจกำลังปลื้มใจที่หล่อนมีน้ำใจ อยากจะทำอาหารให้เขารับประทานก็เป็นได้ คิดเช่นนั้นแล้ว หญิงสาวก็ยิ่งกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น พี่วัดไม่ต้องเกรงใจนะคะ ลีเต็มใจทำให้พี่วัดกิน พี่วัดชอบแซลมอนย่างนี่นา หญิงสาวกล่าวด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้ม พร้อมกับตักอาหารใส่จานข้าวให้เขา แล้วส่งสายตาอ่อนหวานให้กับคนที่หันมามองหล่อน ชายหนุ่มเกือบปฏิเสธ แต่พอนึกอะไรบางอย่างได้ เขาก็ตอบตกลง ได้สิ วราลียิ้มหวานอย่างพอใจ ขอบคุณค่ะ ภวัตไม่ตอบอะไร เขาแค่พยักหน้า แล้วเริ่มรับประทานอาหารมื้อเย็นไปเงียบๆ และตอบโต้วราลีกลับไปบางครั้ง ขณะที่ส่วนใหญ่หญิงสาวจะเป็นคนผูกขาดการพูด วันต่อมาภวัตตื่นแต่เช้า ออกมานั่งรอคนส่งปิ่นโต เพราะหวังว่าจะเป็นเตชินี แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังอีกหนึ่งวัน เพราะคนที่มาส่งให้เป็นเด็กชายคนเดิม ขอบใจ ต้อยติ่งยุ่งมากเหรอ ถึงใช้เรามาส่งปิ่นโตให้ เด็กชายในชุดนักเรียนที่เตรียมปั่นรถจักรยานออกไป หันมาพยักหน้ากับเขา ครับ เด็กคนนั้นตอบแล้วก็ทำท่าว่าจะออกไป ชายหนุ่มจึงรีบเอ่ยถาม เดี๋ยว เธอว่าต้อยติ่งต้องเตรียมตัวต้อนรับใครนะ เป็นเรื่องที่ค้างคาใจของเขามาตลอดคืน จึงต้องได้รับการไขข้อข้องใจอย่างเร่งด่วน น้าโตครับ ชายหนุ่มขมวดคิ้ว แล้วคนที่ชื่อโตคนนี้เป็นใครหรอ ต้อยติ่งถึงต้องเตรียมตัวต้อนรับ คราวนี้เป็นเด็กชายบ้างที่เริ่มขมวดคิ้ว พลางคิดในใจ แล้วผู้ชายคนนี้จะอยากรู้ไปทำไมกันนักหนา เดี๋ยวเขาก็ไปโรงเรียนสายกันพอดี น้าโตเป็นตำรวจอยู่แถวชายแดนโน่น นานๆจะกลับมาสักที ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าโรงเรียนไม่ทัน ภวัตขยับปากจะถามอีกสักคำถาม แต่เจ้าเด็กหัวเกรียนก็ปั่นรถจักรยานออกไปเสียแล้ว ทำให้เขาจำต้องเก็บคำถามมากมายเอาไว้ในใจอย่างหงุดหงิดตลอดช่วงเช้า พอสายก็ต้องขับรถยนต์พาวราลีออกไปซื้อของ ไม่เพียงโตมอนหรอกที่กลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ไตรวุฒิน้องชายคนเล็กก็กลับมาพร้อมๆกัน ทั้งสองตั้งใจมาเซอร์ไพรส์ตีนาถผู้เป็นพ่อและเตชินี ขณะที่หญิงสาวกำลังทำทับทิมกรอบอยู่นั้น เสียงรถยนต์ก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน หญิงสาวลุกขึ้นจากเก้าอี้ในครัวแล้วเดินไปที่หน้าต่าง พอชะโงกหน้าลงไปก็พบกับคนที่กำลังกระโดดลงมาจากรถ หญิงสาวยิ้มแป้นทันที พร้อมกับตะโกนลงไปโดยไม่รออะไรทั้งนั้น โหย อะไรเนี่ย กลับมาพร้อมกันเลยเหรอ ไตรวุฒิเงยหน้าขึ้นมองพี่สาวแล้วยิ้มกว้าง ร่างสูงของชายหนุ่มที่เป็นหนุ่มเต็มตัว เพราะอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้าย โบกมือให้พี่สาว ขณะเดียวกันพี่ชายของเขาก็ก้าวลงมาจากด้านคนขับ พร้อมกับส่งยิ้มฟันขาวให้กับน้องสาวฝาแฝด ก็อยากให้แปลกใจไงล่ะ ไตรวุฒิตอบกลับ คนเป็นพี่สาวรีบวางมือแล้ววิ่งตุบตับมาจากในบ้าน เช่นเดียวกับมารดาที่ก้าวออกมายิ้มหน้าบานไม่แพ้กัน มากันแล้วเหรอเด็กๆ มามา ขึ้นมา ในสายตาของติยา ไม่ว่าลูกชายและลูกสาวจะตัวโตปานใด แต่สำหรับนางแล้ว ทั้งสามคนยังคงเป็นเด็กในสายตาแม่เสมอ สวัสดีครับแม่ คิดถึงแม่จังเลย ลูกชายที่ตัวโตสูงใหญ่เข้ามากอดแม่พร้อมกัน พอดีกับที่เตชินีวิ่งออกมาถึงคนทั้งสาม เจ้าของใบหน้าสวยยิ้มแป้น รอกระทั่งคนทั้งสองผละจากร่างของมารดา แล้วหันมามองหล่อน ไงเรา สบายดี โตมอนเอ่ยทักน้องสาวฝาแฝด พร้อมกับยกมือขึ้นวางบนศีรษะของอีกฝ่ายแล้วโยกเบาๆอย่างเอ็นดู แหม ก็เห็นไหมเนี่ย ท้องเขาไม่เคยแฟบหรอก ไม่พูดเปล่า แต่เตชินียังแอ่นพุงอวดแฝดคนละฝาอย่างโตมอนเสียด้วยซ้ำ ทำเอาคนทั้งหมดหัวเราะครื้นเครงออกมา โตมอนและเตชินีเกิดห่างกันแค่9 นาที แต่ด้วยความเป็นผู้ชายทำให้เขาตัวโตกว่าอีกฝ่ายมาก ทั้งสูงใหญ่มีร่างกายกำยำเหมือนบิดา หน้าตาคมเข้มไปทางแม่ แต่มีสีผิวค่อนข้างคล้ำเหมือนพ่อ ทว่าเตชินีกลับอวบอิ่มเหมือนมารดา แต่หน้าตาออกจะหวานเหมือนพ่อตอนหนุ่มๆ ทั้งสองจึงมีหน้าตาที่ไม่ค่อยเหมือนกันนัก จนใครๆหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าหญิงสาวเป็นคนรักของเขาก็หลายหน ส่วนน้องชายคนเล็กกลับเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ เพราะใบหน้าของอีกฝ่ายมีทั้งความหวานและคมเข้มพอดี และร่างกายใหญ่โตไม่แพ้โตมอน จนสาวๆตามติดชนิดหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งเลยทีเดียว แม่บอกว่าพี่ต้อยติ่งน่ะรูปร่างอ้วนติดแม่ตอนสาวๆ ใช่ไหมแม่ ไตรวุฒิหันไปถามมารดา จึงถูกพี่สาวค้อนขวาบอย่างหมั่นไส้ ขณะที่คนเป็นแม่พยักหน้ายิ้มยิ้ม ใช่ แต่ถึงแม่จะอ้วน แม่ก็สวยนะ สวยขนาดพ่อของเราที่สาวๆจ้องจะงาบกันทั้งจังหวัด ยังมาตามจีบแม่แค่คนเดียวน่ะ คิดดูแล้วกัน คนเป็นแม่ได้ทีคุยเคือง ทำให้ลูกๆทั้งสามคนหัวเราะร่วน พยักหน้าหงึกงัก ใช่ เพราะพ่อกับแม่เราหน้าตาดี พวกเราถึงหน้าตาดีกันขนาดนี้ไง จริงไหม เตชินีบอกเสียงใส พร้อมกับยกแขนขึ้นกอดคอทั้งพี่ชายและน้องชาย รั้งใบหน้าของทั้งสองมาชิดใบหน้าของตัวเอง เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆกันไปเลย คนเป็นแม่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะส่ายหน้าอย่างระอาแล้วบอก เอาเถอะเอาเถอะ แม่คนหลงตัวเอง โต ไตร เข้าบ้านกันก่อน แม่กับต้อยติ่งทำกับข้าวรอเอาไว้หลายอย่าง ของชอบของลูกทั้งนั้น หลังจากนั้นคนทั้งสี่ก็ก้าวเข้าบ้านพร้อมเสียงคุยดังลั่น บรรยากาศที่เงียบสงบเมื่อลูกชายทั้งสองคนไม่อยู่ จึงกลับมาอบอุ่นและครึกครื้นอีกครั้ง ยามทั้งสองกลับมาบ้านอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ภวัตเลือกผลไม้นำเข้าราคาแพงติดมือไปหลายชนิด รวมทั้งเนื้อสัตว์เกรดเอ เช่นปลากระพง เนื้อหมูสันในและอกไก่ ขณะที่วราลีเลือกผักสดและปลาแซลมอน สลับกับหันไปมองชายหนุ่มอย่างนึกแปลกใจ แต่ก็ยินดีที่เขามีแก่ใจช่วยเลือกซื้ออาหาร คงเพราะรู้ว่าหล่อนจะอยู่ด้วยนาน จึงเลือกซื้อไปเพิ่มหลายอย่างโดยไม่พูดไม่จาอะไร พี่วัดซื้อไปเยอะแยะแบบนี้แล้วเราจะกินกันหมดหรอคะ เอ่ยถามขณะเดินออกมาจากห้างสรรพสินค้าชายหนุ่มเหลือบตามองคนพูดแวบหนึ่งแต่ไม่ตอบอะไร เขาลำเลียงวัตถุดิบใส่หลังรถแล้วเดินกลับมาประจำที่นั่งคนขับ วันนี้พี่วัดอย่าลืมบอกกับแม่บ้านคนนั้นด้วยนะคะ ว่าไม่ต้องทำปิ่นโตมาให้ เพราะเย็นนี้ลีจะทำเอง อันที่จริงบอกหยุดทำไปจนกว่าลีจะกลับน่าจะดีกว่านะคะ หญิงสาวยังกล่าวต่อไป ยิ่งเห็นว่าเขาไม่ตอบโต้ก็เหมือนกับยิ่งได้ใจ ลีว่าอาหารที่แม่บ้านทำมาส่งไม่คุ้มกับค่าผูกปิ่นโตเลยนะคะเพราะถ้าจะทำมาแบบทุกวันนี้ลีว่าพี่วัดยกเลิกไปเลยจะดีกว่า แต่ละมื้อมีแต่อะไรก็ไม่รู้ลีไม่ชอบเลย ถ้าไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องกินของเขาก็ได้ ไหนๆซื้อของมาแล้วก็ทำอย่างที่ชอบกินเองก็แล้วกัน เขากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆขณะที่วราลีนิ่งเงียบลงทันที กำลังคิดว่าเขาเห็นด้วยกับความคิดของหล่อนหรือว่ากำลังประชดประชันกันแน่ เมื่อมาถึงบ้านภวัตก็ช่วยหญิงสาวขนของเข้าไปเก็บในครัว แต่มีบางส่วนที่เขาไม่ยอมขนลงจากรถวราลีเห็นแล้วก็รีบหยิบขึ้นมาหวังจะนำเข้าบ้าน พวกนั้นเอาไว้อย่างนั้นแหละภวัตที่กลับลงมาร้องบอกทำให้หญิงสาวหันไปมองเขาด้วยสายตางุนงง อ้าวทำไมล่ะคะ เอ่ยถามพลางมองเจ้าของร่างสูงที่ก้าวตรงมาหาเขาดึงของในมือหล่อนเก็บเข้าที่เดิมปิดประตูหลังแล้วเดินไปยังด้านคนขับทำให้หญิงสาวต้องเดินตามเขาไปติดๆแล้วรีบยื้อยุดประตูเอาไว้ พี่วัดจะไปไหนคะ ทั้งสีหน้าและแววตาของวรารีเริ่มขุ่นมัว ริมฝีปากที่แต้มยิ้มตลอดเวลาก็เริ่มเม้มแน่น ไปข้างนอกสักพัก เขาตอบแค่นั้น แล้วดันหล่อนออกห่างพร้อมกับดึงประตูปิดเสียงสตาร์ทรถดังกระหึ่ม ทำให้ร่างละหงของวราลีต้องถอยหลังและมองตามท้ายรถคันนั้นเคลื่อนออกไปด้วยความรู้สึกโกรธและน้อยใจที่กำลังตีตื้นขึ้นมาจนน้ำตาเอ่อคลอภวัตขับรถมาถึงบ้านของเตชินีเพียงเวลาไม่ถึง10 นาที เขาจอดรถที่หน้าประตูรั้ว มองเข้าไปเห็นใครต่อใครหลายคนเดินไปมา โต๊ะที่ตั้งอยู่บนลานหน้าบ้านมีอาหารวางเรียงพร้อมเตาหมูกระทะ ข้างกันมีเตาปิกนิกที่กำลังย่างอะไรบางอย่าง มีชายร่างสูงใหญ่ในชุดเสื้อยืดลายพรางกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลกำลังยืนคุมเตาตัดผมเกรียนใบหน้าคมคาย ไล่เลี่ยกันก็มีผู้ชายหน้าตาดีอีกคนเดินออกมาพร้อมกับถาดอาหาร ฝ่ายนั้นมีท่าทางชะงักเมื่อมองตรงมาทางเขาแล้วหันไปคุยกับผู้ชายหัวเกรียนครู่หนึ่งจึงเดินตรงมายังรั้วบ้าน มาหาใครเหรอครับ ไตรวุฒิเอ่ยถามคนที่ก้าวออกมาจากรถยนต์ พร้อมกับนึกชมอีกฝ่ายในใจ หมอนี่หน้าตาหล่อดีแฮะ ผมมาหาต้อยติ่งครับ คำตอบของผู้ชายแปลกหน้าทำให้น้องชายคนเล็กเลิกคิ้วสูงอย่างรู้สึกแปลกใจ เขากวาดตามองคนที่อยู่นอกรั้วบ้าน แล้วหันไปมองหาพี่สาว แต่เมื่อไม่เห็นร่างอวบ เขาจึงหันกลับมาอีกครั้งแล้วบอก เชิญเข้ามาก่อนสิครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรั้วให้ พูดจบ เขาก็เลื่อนรั้วเปิดให้อีกฝ่าย รอจนรถคันโตเข้าไปภายในบ้านเรียบร้อย จึงเลื่อนประตูปิด พอดีกับที่ติยาก้าวลงมาจากในครัว เมื่อเห็นคนที่ออกมาจากรถยนต์ จึงเอ่ยทักทายทันที อ้าวคุณวัด เข้ามาก่อนค่ะ แหมไปไหนมาละเนี่ย ติยาเอ่ยถามคนมาใหม่ ชายหนุ่มยิ้มให้อีกฝ่ายพร้อมกับหิ้วของฝากส่งให้นาง พอดีผมไปซื้อของนะครับ ก็เลยซื้อมาฝากคุณน้าด้วย เขาส่งของฝากให้ ติยารับไปอย่างเกรงใจ โธ่ ไม่น่าจะต้องลำบากหาซื้อมาเลย แต่ซื้อมาแล้วก็ขอบใจมากนะจ๊ะ ติยากล่าวใบหน้าแต้มยิ้ม พอเห็นเขามองไปยังลูกชายทั้งสองจึงแนะนำให้รู้จักกัน พอดีว่าวันนี้ลูกๆเขากลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เลยทำอาหารกินกัน คุณวัดมาก็ดี อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ จะได้แนะนำลูกชายให้รู้จักด้วย โต ไตร มารู้จักกับคุณวัดสิลูก ภวัตมองไปยังโตมอนและไตรวุฒิ เช่นเดียวกับคนทั้งสองที่หันมามองเขา ทั้งคู่วางมือจากเตาย่างแล้วตรงมาหาแม่ทันที ติยายิ้มให้ลูกชายก่อนจะหันมาแนะนำให้รู้จักกันเอาไว้ โต ไตร นี่คุณภวัต คนที่แม่เล่าให้ฟังว่ามาเช่าบ้านคุณย่าของเรายังไง ทั้งสองยกมือขึ้นไหว้ทันที ภวัตรีบรับไหว้ทั้งสองพร้อมยิ้มตอบ ติยายิ้มให้ทั้งหมดแล้วเอ่ยออกมาอีกว่า คนนี้ชื่อโตมอน เป็นลูกชายคนโตของน้า เป็นพี่ชายฝาแฝดของเจ้าต้อยติ่งเขาล่ะ แต่หน้าตาไม่เหมือนกันเท่าไรหรอก ตอนนี้เป็นตำรวจอยู่ชายแดนโน่น ส่วนคนนี้ชื่อไตรวุฒิ กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้ายค่ะ นางบอกกับภวัต ชายหนุ่มมองผู้ชายทั้งสองด้วยสายตาพิจารณา เริ่มมองเห็นความคล้ายคลึงกับเตชินี พอๆกับที่ความโล่งใจบังเกิด เมื่อรู้ว่าผู้ชายที่ชื่อโตมอนคือพี่ชายฝาแฝดของหญิงสาว เวลานั้นเตชินีก้าวออกมาพร้อมกับบิดา หญิงสาวถือหม้อใบใหญ่เงาวับลงมาจากบนบ้าน ท่าทางจะหนักมิใช่น้อย ส่วนบิดาของหญิงสาวมีกะละมังผักต่างๆเดินตามกันออกมา สวัสดีครับ ชายหนุ่มยกมือไหว้ตรีนาถคุณพ่อลูกสามยิ้มรับทันที อ้าวคุณวัด มาก็ดีเลย จะได้อยู่กินด้วยกัน ตอนแรกว่าจะชวนคุณมาด้วย แต่เจ้าต้อยติ่งมันหาว่าคุณมีแขกมาอยู่ที่บ้านด้วย ก็เลยไม่อยากจะรบกวน ว่าแต่แขกกลับไปแล้วหรือครับ ตรีนาถชวนคุย ขณะที่เตชินียิ้มให้เขา แล้วหันไปเทน้ำซุปใส่เตาหมูกระทะ ภวัตละสายตาจากหญิงสาวแล้วตอบบิดาของหล่อน ยังเลยครับ พอดีผมไปตลาด ก็เลยซื้อของมาฝาก พูดจบก็มองไปยังเตชินีที่กำลังวุ่นวายอยู่กับหน้าเตาอีกครั้ง ท่าทางแบบนั้นไม่พ้นสายตาของโตมรและไตรวุฒิ สองพี่น้องสบตากัน ไตรวุฒิอมยิ้มล้อเลียน แต่โตมรกลับหลีตามองผู้มาใหม่ด้วยสายตาจ้องจับผิด มองพี่ต้อยติ่งแบบนี้ ผมว่าพ่อกับแม่ใกล้จะมีข่าวดีแน่ๆ สงสัยหมูเกินหาบตัวนี้จะขายออกแล้วละมัง เสียงหัวเราะเบาๆกับท่าทางซุบซิบของเจ้าวัยร้าย ทำให้เตชินีต้องเขม้นตามอง แต่น้องคนเล็กที่ตัวโตกว่า เมื่อเห็นสายตาเอาเรื่องกลับไม่สะทกสะท้าน เขายิ้มเพลแล้วบุ้ยบ้ายไปทางภวัตที่กำลังคุยกับพ่อและแม่ของพวกตน แล้วทำตาปิ๊งปิ๊งใส่พี่สาวอย่างล้อเลียน เตชินีถลึงตาใส่น้องชาย แล้วเลื่อนสายตาไปมองยังร่างสูง เขาหันมามองราวกับนัดหมาย ทำเอาหญิงสาวแก้มร้อนผ่าว รีบก้มหน้าก้มตากลับหมูย่างบนเตาอย่างเอาเป็นเอาตาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะขบขันของน้องชายตัวแสบ และสายตาจับผิดของพี่ชายฝาแฝด ภวัตหันไปยิ้มให้ตรีนาถและติยา ภายในใจปลอดโปร่งอย่างประหลาด จากที่ขุ่นมัวมาจากบ้าน แต่เมื่อมาอยู่ตรงนี้ทั้งที่ไม่เคยชอบเข้าสังคม ไม่ชอบคนมากๆ เขากลับรู้สึกสบายใจ โดยเฉพาะหลังจากได้รู้ว่าผู้ชายที่ชื่อโตมร เป็นเพียงแค่พี่ชายของเตชินีเท่านั้น